สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้ามื้อวันจันทร์แล้วครับ วันจันทร์ที่ 2 นะครับเนาะครับ วันจันทร์ที่ 2 ก็เป็นเดือนใหม่แล้วครับ เป็นเดือน 9 เนาะครับเนาะครับ เป็นเดือน 9 ครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเด้อครับ เป็นวันจันทร์เนาะครับเนาะครับ เป็นแนวทางมาจากลาวพัฒนาล่ะครับ เป็นลาวเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ 2 แหละครับ ครับ ชุดนี้เป็นของเจ๊ใหญ่เด้อครับเด้อครับ เจ๊ใหญ่ส่งมาแล้วครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ส่งมาทางโทรศัพท์ล่ะครับ เพิ่นก็ให้มาประจำล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ งวดที่แล้วครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งงวดนี้เนาะครับเนาะครับ ไปเบิ่งงวดที่แล้วก่อนครับ งวดที่แล้วของเพิ่นเดินดีครับ มื้อวันศุกร์ล่ะครับ มื้อวันศุกร์ของเพิ่นก็เดินดีครับ มางามครับ เข้าหมดทุกตัวเลยครับ สำหรับเลขรูดของเพิ่นครับ สำหรับงวดที่แล้วเพิ่นรูดไปที่ 2 กับ 7 ครับ เลขที่ออกก็ 27 เนาะครับเนาะครับ แต่บ่ต้องเอียงมากมายครับ ครับ เต็มๆ อยู่แล้วครับ 2 กับ 7 ล่ะครับ เพิ่นให้รูดไปที่ 2 กับ 7 เด่น 7 ล่ะครับ มันก็มา 27 เนาะครับเนาะ สำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้วเลข 4 ตัวของเพิ่นก็ 2764 ล่ะครับ เลข 6 ตัวก็ 31 312764 312764 ครับ 27 ล่ะครับ สำหรับตัวเลขที่ออกนะครับเนาะครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นเบิ้ลไปที่ 22 ครับ จับคู่กับ 20 25 29 ล่ะครับ ก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นเลข 7 เนาะครับเนาะครับ คูณ 7 เพิ่นเด่น 7 ก็ 72 ล่ะครับ เพิ่นกลมมาให้ 72 ครับ 72 27 เป็นตัวกลับตัวนี้ครับ โอ้ เป็นตัวกลับ เพิ่นให้ 72 74 87 ก็ 224 ล่ะครับ เลข 3 ตัว 717 ล่ะครับ สำหรับเลขอีกคู่หนึ่งครับ อีกคู่หนึ่งเพิ่นให้ 717 ครับ เพิ่นมา 7 เนาะครับเนาะครับ 27 764 764 ครับ เลข 3 ตัวหลุดครับ 2 ตัว เลขเข้าครับ เข้าตัวเจาะพร้อมครับ แต่ว่าเป็นกลับเนาะครับเนาะครับ ตัวกลับ 72 27 ล่ะครับ เข้าเต็มๆ เลยครับ เพราะว่าเพิ่นรูด 2 กับ 7 ครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมาครับ สำหรับวันที่ 2 เพิ่นก็ส่งมาแล้วครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขก็มาฮอดมาถึงมือเซียงยาพาเลาะแล้วครับ ทางช่องนะครับเด้อครับ กดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ เอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับ สวยๆ งามๆ ครับ สำหรับงวดนี้ครับ ไปต่อเลยครับ ลาวพัฒนาล่ะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาก็มีจันทร์ พุธ ศุกร์ล่ะครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ติดตามกัน ให้กำลังแรงใจกันครับ วันที่ 2 วันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 67 ล่ะครับ ครับ สำหรับเลขเจ๊ใหญ่รูดไปที่ ชุดนี้เพิ่นรูดครับ เลขรูดนะครับเด้อ เลขรูดเพิ่น เลขรูดเจ๊ใหญ่ให้ไปที่ 1 กับ 9 ครับ 1 และ 9 ครับ รูดสองตัว 1 กับ 9 9 ก็ได้ 1 ก็ได้ครับ เพิ่นว่า มางามหมดกู้ตัวครับ สำหรับเลขรูดของเพิ่น โอ้ เลขจับคู่ครับ เลขจับคู่เนาะครับเนาะ ก็มี 11 ชุดนี้เพิ่นบ่ให้เบิ้ลมาครับ เพิ่นให้มาตัวนี้ครับ 11 17 17 16 ครับ มี 16 17 11 ล่ะครับ สำหรับ 9 ทั้งเจ๊ใหญ่เพิ่นให้ไปที่ 90 จับคู่ครับ 90 91 90 91 ตัวสุดท้ายเป็น 92 เด้อครับเด้อครับ 92 กลับเอาครับ 929 92 29 ก็กลับเอาครับ ครับ มีหกคู่ครับ สำหรับเลขเจ๊ใหญ่ น้อยๆ เนาะครับเนาะ ครับ มีหกคู่ เพิ่นจับมาให้หกคู่ อย่างละสามคู่แหละครับ สำหรับเลขสามตัวครับ เลขสามตัวเพิ่นให้มาสองหางครับ 7 มี 7 9 4 794 909 ครับ ครับ มีแค่นี้ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น โอ้ เพิ่นให้เลขสี่ตัวมานำครับ เลขสี่ตัวนี่สงสัยเป็นเลขวินเพิ่นครับ เพิ่นบ่ได้เขียนมาบอกครับ สงสัยเป็นเลขวินเนาะครับเนาะ เลขสี่ตัวเอาไปจับวินนะครับเด้อครับ เลขสี่ตัว เอาเขียนวินให้ก็ได้ครับ วิน เลขวินนะครับเด้อครับ เลขวิน เลขสี่ตัว เพิ่นให้มาก็มี 1 2 7 9 ครับ อันนี้เป็นเลขสี่ตัวครับ เลขวินของเพิ่น เอาไปจับคู่เอาเด้อครับเด้อครับ สันบ่มักในนี่ครับ อันนี้เป็นชุดของเจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับเนาะครับ วันศุกร์ก็โอเคของเพิ่นก็งามอยู่ครับ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นวันศุกร์ ตัวเลขงามๆ ครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมครับที่นี่ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ 2 ทุ่มครึ่งครับ งวดวันที่ 2 สำหรับเจ๊ใหญ่เพิ่นรูดไปที่ 1 กับ 9 ครับ ครับ เก่งไปที่ 9 นะครับเด้อครับ เด่นไปที่ 9 ครับ ครับ ตัวกลมของเพิ่นกลมเดียว มากลมเดียวครับ ชุดนี้มากลมเดียวครับ มากลมเดียว 794 เป็นเลขสามตัว เลขสามตัวนี่ 794 909 ครับ ครับ เพิ่นให้มาพร้อมครับ สำหรับเลขวินของเพิ่นเอาไปวินเอาครับ จับคู่เด้อครับเด้อครับ เพิ่นให้มาสี่ตัว 1279 ครับ 1279 เพิ่นบ่ได้จับมา 79 อยู่นี่ครับ อันตัวนี้ก็บ่ได้จับมา 79 ครับ เอาไปจับเอาครับ มักตัวใดชื่นชอบตัวใดก็ในตัวเลขก็จับเอาครับ บนล่างก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับ ครับ บ่มีหลายแหละครับ ครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับเด้อครับ เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับ เลขคณิตคิดในใจเนาะครับเนาะ ครับ ทางเจ๊ใหญ่ฝากมาให้ครับ ก็ส่งต่อล่ะครับ ทางช่องเซียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ ครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับเนาะ ครับ สู้กันไปเรื่อยๆ ครับ สำหรับตัวเลข ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อครับเด้อ ครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ โชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ